โอเค สวัสดีครับอันนี้ก็เป็นคลิปที่ 3 ต่อจากการสร้าง Open Chat นะครับ หลังจากที่ ผู้สนใจของเรานะครับทำการสมัครนะครับ ต่อจากเราเรียบร้อยแล้ว แล้วเขาต้องเรียนรู้เรื่องการกลยุทธ์ในการสร้างรายได้ต่างๆนะครับ ผมก็จะทำห้องอีกห้องหนึ่งนะครับ เป็นกลุ่ม Line นะครับ ก็กดตรงนี้ นะครับ แล้วก็สร้างกลุ่ม Line สร้างกลุ่ม Line นะครับ เหมือนเดิมครับ สร้างกลุ่ม Line จำได้เนาะนะครับ ก็สร้างชื่อกลุ่ม นะครับ อันนี้อาจารย์ปัง แนะนำธุรกิจ แบบนี้ นะครับ ผมก็จะใส่รูปนะครับ รูป โอเค รูปเมื่อกี้สวยๆอยู่ไหน โอเค รูปนี้สวยดีชอบ ใส่รูป โอเค นะครับ เสร็จสิ้นนะครับ ก็คือเป็นห้องอาจารย์ปังแนะนำธุรกิจ นะครับ กดสร้าง พอกดสร้างปุ๊บ เราก็เหมือนเดิมครับ ก็ มาใส่ข้อมูลนะครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้ผมไม่ต้องบอกว่าใส่อะไร เพราะว่าคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้หมายความว่าคุณกำลังอยู่ในห้องนี้แล้ว คุณถึงได้ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ คุณก็ไปดูในโน้ต แล้วก็ Copy ไปได้เลยนะครับ ผมก็จะมีข้อมูลที่ต่อเนื่องจากการหลังจากที่เขาสมัครสมาชิกแล้วเนี่ย เขาควรจะต้องรู้อะไรบ้าง นะครับ แล้วพอ ทำไปได้สักระยะหนึ่ง ก็จะต้องเริ่มแยกออกอีกว่าใครที่เป็นคนทำธุรกิจที่จริงจังหรือไม่จริงจัง โอเคไหมครับ จะมีการแยกออกไปอีกห้องหนึ่งเพื่อทำการสอนอย่างเข้มข้นขึ้นไปอีก อย่างเช่นสอนการไลฟ์สดสอนอะไรพวกนี้นะครับ ที่ผมมีความรู้ตลอด 12 ปี ก็จะสร้างขึ้นไปอีกห้องหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ทำธุรกิจนี้อย่างจริงจังนะครับ ก็จะแนะนำต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าคุณจะเป็น expert ทางด้านออนไลน์โดยตรงนะครับ ก็ <coughs> ข้อมูลที่นำมาใส่ก็มาจากโน้ต คุณก็ไปเก็บโน้ตในห้องอันเนี้ยที่คุณเข้ามาดูได้เลย แล้วก็เอาไปวางนะครับ แต่สิ่งที่ต้องทำก็คือคุณเอาลิงก์กดเชิญ กดลิงก์เชิญแบบนี้นะครับ คัดลอกลิงก์ คัดลอกลิงก์ ครับ โอเค เอามาใส่ใน กลุ่ม Open Chat นะครับ ก็คือว่า หลังจาก สมัคร สมาชิกแล้ว เชิญ เข้ากลุ่ม เพื่อ รับ อุปกรณ์ และ รับ เพื่อ เรียนรู้ กลยุทธ์ <coughs> การทำ ธุรกิจ และ คลิป วิดีโอ สอน ที่ลิงก์ นี้เลยครับ <coughs> โอเค วาง ถ้ากดเขาเข้าเขามาเข้า step ก็คือ 1 ดูนะได้ step นะ step แรกคือเชิญเพื่อนเข้าห้อง LINE Chat นี้นะครับเพื่อมาดูข้อมูลเบื้องต้น พอเขาสนใจให้เขาคลิกสำหรับผู้ที่ดูข้อมูลเบื้องต้นแล้วอยากทราบวิธีการสร้างรายได้ก็ไปที่ Open Chat นะครับเขาคลิกมาที่ Open Chat นะครับเมื่อเขาดูข้อมูล2อันนี้ก็คือการสร้างรายได้และการดิวร้าน นะครับถ้าเขาสนใจเขาต้องสมัครสมาชิกแล้วนะ ถึงให้เขามาเข้าต่ออันนี้คุณอาจจะโพสต์ไว้ก่อนหรือว่าคุณอาจจะโพสต์หรือเอาส่งให้เขาเป็นรายบุคคลก็ได้แจ้งเขาอาจจะแจ้งว่าสำหรับท่านใดที่สมัครสมาชิกเรียบร้อยนะครับแจ้งเป็นรายบุคคล เข้ามาได้เลยแอดมินจะทำการส่งลิงก์เข้าห้องเพื่อทำการ เรียนรู้การทำกลยุทธ์การทำธุรกิจและคลิปวิดีโอสอนที่ต่อไป <coughs> คุณก็จะพาเขามาเข้าห้องนี้ เห็นไหมข้อมูลก็จะถูกส่งอยู่ในโน้ตนะครับเวลาคุณไลฟ์สดหรือคุณพูดคุยเนี่ย กับทีมงานคุณคุณก็จะไลฟ์ในห้องนี้ได้นะครับในห้องนี้ได้เพราะว่า Open Chat จะไลฟ์ไม่ได้ Open Chat จะไลฟ์ไม่ได้นะครับแต่ห้องนี้จะไลฟ์ได้นะครับก็จะเป็น3ห้องตามกลยุทธ์ที่ผมแนะนำโอเคนะครับวิธีการทำก็จะเป็นขั้นเป็นตอนแบบนี้นะครับแล้วเราก็ค่อยๆพัฒนาทีมงานรวมถึงองค์กรของเราต่อไปเรื่อยๆก็หวังว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จนะครับสวัสดีครับ